โลกออนไลน์มีการแชร์ข่าวข่าวหนึ่งแล้วภาพภาพหนึ่งนะครับเป็นภาพร่างทรงคือตอนนี้ข่าวร่างทรงดังมากนะ
กำลังเยอะกำลังฮิตเลยหรือเปล่า
หลายร่างเลยก่อนหน้านี้ก็ร่างคุณพุ่มพวง
เออ
ล่าสุดเป็นร่างทรงรอห้า โอ้โหถึงขั้นทรงรอห้าเลยนะฮะ
ราชการเลยนะคะ
คือกลายเป็นภาพที่ส่งต่อกันในโลกออนไลน์นะครับว่ามันไม่เหมาะสมไปเป็นร่างทรงแต่งตัวนะครับเป็นรอห้าแล้วก็เป็นกรมหลวงชุมพรด้วยที่จังหวัดฉะเชิงเทราล่าสุดตำรวจทหารลงพื้นที่บุกไปบ้านหลังนี้แล้วฮะ บ้านหลังที่ว่านี้คือนายคนนี้ฮะเจ้าของบ้านนายคเชนเล็กชอุ่มอายุ สามสิบเก้า ปีนะครับอยู่ที่อำเภอเมือง <coughs> อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งโลกออนไลน์บอกว่านายคนนี้แหละแต่งตัวอ้างเป็นรอห้าแล้วก็เป็น ท่านกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ เป็นร่างทรงเสด็จเตี่ย
ค่ะ
ทีนี้ตำรวจทหารไปถึงเนี่ยนะฮะนายคเชนคนนี้ก็ยืนยันเลยนะครับว่าไม่เคยแอบอ้างเลยว่าเป็นร่างทรงของใคร แล้วภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นภาพเก่า สามสี่ ปีที่แล้ว ลูกศิษย์เนี่ยเขามาจัดงานในพิธีไหว้ครูให้เนี่ยฮะภาพเมื่อสักครู่เห็นไหมฮะ แล้วก็นั่งเก้าอี้แบบนี้ คือเก้าอี้เนี่ยเขาก็ลูกศิษย์เขาเช่ามาให้
ค่ะ
ให้มานั่งแบบนี้
นี่
แล้วตัวเขาไม่เคยยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นร่างทรงใครแต่ลูกศิษย์เช่ามาให้แล้วตั้งแต่งานวันนั้นก็ไม่เคยใส่ชุดนี้อีกเลยใส่แค่ครั้งเดียวจริงๆแล้วเนี่ยผมมีอาชีพทำบายสีขายทำขวัญนาคแล้วก็ตั้งศาลพระภูมิ หรือว่างานบวชต่างๆหารายได้เลี้ยงครอบครัวไม่ได้เกิดจากการเป็นอาชีพทรงเจ้าหรือร่างทรงแต่อย่างใดนะฮะนี่เป็นความเข้าใจผิดทั้งนั้น ฟังเสียงเขาดูฮะ
เคยไปบอกลูกศิษย์ลูกหาใช่ไหมว่า
คือตอนนั้นก็คือมีผ้าไหมตัวหนึ่งผ้าไหมตัวหนึ่งแล้วก็ผ้าจูงตัวหนึ่งแล้วก็
ที่ทรงอยู่ประจำนี่ทุกวันนี้
อ่านี่
ไม่ไม่ใช่ฮะแล้วแล้วแล้วชุดนั้นอยู่ไหน ชุดที่ใส่สีน้ำเงินสี
อ่ะอยู่อยู่ในตู้
ยังใช้ทรงอยู่ไหม
ไม่ไม่ก็คือใส่แค่หดนั้นถามว่าถ้ามีลูกศิษย์มาอย่างพวกพี่มาวันนี้นะสมมตินะ ผมก็เต็มที่สโลงแล้วก็ใส่เสื้อ
เคยไปบอกลูกศิษย์ลูกหาใช่ไหมว่า เราเป็น
เอาต่อหน้าไฟต่อหน้าทุกคนเลยว่าผมจะบอกว่าผมคือกรมหลวงชุมพร ไม่มี
วันนี้นะพ่อหมอเนาะไม่ไม่ต้อง ขอขอนี้ไม่ต้องส่งเนาะ
ได้ครับ
ไม่ใช่คือ
ได้ ไม่ไม่
ความน่าเชื่อ
คือผมต้องขออนุญาตนะ
ต้องคุยกันนี้ก่อนว่า
ถามว่าทุกคนจะนับถือหรือไม่นับถือมันอยู่ที่ใจเนาะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้พวกผมมาทำงานด้วยคำสั่งเนาะผมไม่ได้มาโดยพลการมาคำสั่งของ นาย ว่าครั้งนี้ ก็ขอให้ ยก
เคยไปบอกลูกศิษย์ลูกหาใช่ไหม
อืมนี่ฮะคือเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเอาละ ถือว่าเป็นการตักเตือน ต่อไปนี้ก็ไม่ให้ทรงอีกนะครับแล้วก็อย่าไปแต่งกายคล้ายกับใคร นะครับอย่าไปเข้าทรงแบบนี้ส่วนอาชีพเดิมที่ทำบายสีรับจ้างทำขวัญนาคพิธีบวงสรวงเนี่ยทำได้
ค่ะ
คือตัวของคุณคเชนก็พยายามถามเจ้าที่ว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดผมเลิกทรงแล้วเนี่ยชาวบ้านมาหาเนี่ยเขามีความเดือดร้อนผมทำอะไรได้บ้างเจ้าที่ก็ยืนยันว่าทรงไม่ได้
อืม ค่ะ ส่งไม่ได้นะ
ไม่ให้เข้าทรง
แต่ทำบายสีนั้นทำได้เออ
อ่าถ้าถือว่าเป็นอาชีพเนี่ยฮะถึงขั้นยกมือสาบงสาบานว่าตัวเองไม่เคยอ้างว่าเป็นรห้าหรือเป็นท่านกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะฮะ
ค่ะ ค่ะแต่เหมือนเขาจะรับปากแล้วใช่ไหมว่าจะไม่ทำ
จะไม่ทำเขาบอกเขาไม่ทำแล้ว
เออ ค่ะอ่ะ ดูข่าวแล้วอย่าลืมกด subscribe นะคะ
ครับหรือว่ากดติดตามนะครับช่อง matichon tv นะครับทางปุ่มสีแดงด้านล่างนี้แหละครับ
แล้วพบกันในข่าวสดข่าวเด่นประเด็นฮอตค่ะ
ข่าวสดข่าวเด่นประเด็นฮอตครับ